โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมใหม่จากค่าย PG นะทุกคนก็เป็นเกมอะไรอะ Super Golf Drive นะทุกคนก็ชื่อภาษาไทยก็ชื่อเดียวกันนะทุกคน Super Golf Drive เกมใหม่ล่าสุดจากค่าย PG นะเป็นสาวตีกอล์ฟนะทุกคน ก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะสำหรับเกมใหม่ม้าม่วงก็พกทุนมาอยู่ที่ 1,500 บาทนะทุกคนนะก็จะ bet 20 auto กดเทอร์โบไปเลยนะทุกคนนะเกมใหม่ มาเล่นพร้อมกันไปกับม้าม่วงเลยแล้วกันนะทุกคนนะ แต่จริงๆม้าม่วงก็ลองไปเล่นมาแล้วคร่าวๆแล้วทุกคนนะคือสัญลักษณ์สังเกตดูนะเพื่อนๆคือมันจะมีตัวสัญลักษณ์ที่มันเป็นกรอบแดงอ่ะเพื่อนๆนี่นะเนี่ยตัวเคเนี่ยเห็นปะ จ่ายไปแล้วมันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ปริศนานะทุกคนนะ คือถ้ามันมี3ตัวขึ้นไปนะมันจะสุ่มนี่มันจะสุ่มแบบนี้นะทุกคนรอดู เป็นสุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายนะแล้วก็มีกี่ตัวก็คือจะกลายเป็นตัวคูณนะ คือง่ายๆเนี่ยถ้าสมมติไอตัวสีแดงๆเนี่ยมี5ตัวก็จะคูณ5เฮ้ยเอ้า <laughs> เข้า free game เลยทุกคนไป ดู free game กันดีกว่างั้นนะ โอ้โหพูดเพลินๆแบบเดียวเข้า free game ซะแล้วนะทุกคนมา bet 20เข้า free game ยังไง ได้อะไรหรือเปล่า มันจะเหงา มันจะหงอยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย มาแล้ว นี่นะทุกคนมีตัวสีแดง5ตัวก็คูณ5นะไปอย่างนี้เลย ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ มา อุ้ยไม่จ่าย Y 2ตัวไม่ได้ใช้นะทุกคน เหลือจะเชื่อ ไอเคมา อ๋อ คือมันต้องมีสัญลักษณ์สีแดง3ตัวขึ้นไปนะทุกคนมันถึงจะสุ่ม สัญลักษณ์ปริศนา ถ้ามีแค่2ตัวแบบนี้คือไปต่อไม่ได้นะก็คือเหงาแค่นั้นเองนะทุกคน อันนี้มี4ตัวได้สุ่มแน่นอนทุกคนถ้าไม่มีอะไรให้จ่ายอุ๊ย โหแล้วมีหลายตัวจัดเป็นไรอะเคได้ไหม คิว ได้หมดเอาหมดช็อตนี้คูณ12คูณ12ไป ช็อตนี้ได้เท่าไหร่ทุกคน โป้ง1 2 3 4นะโอ้โหเลขสวยๆเลยนะทุกคน หมุนสุดท้ายตอนนี้เราขึ้นมา 2,800 แล้วนะโอ้โหเกมใหม่เอาเรื่องอยู่เนี่ยอุ๊ย เราสุ่มเป็น J ได้ไหมเพื่อนจะได้เต็มแผนเต็มกระดานไปเลย โอ้โหมาเป็น Q อีกแล้วสงสัยจะชอบจัด อุ้ยแล้ว J มาต่อไงช็อตนี้เป็น10ได้ไหมเห็นมีอยู่เยอะไม่งั้นเป็นลูกกอล์ฟอะโอ้ Q โอเค รู้สึกว่าจะชอบเหลือเกินนะเปลี่ยนเป็นตัว Q เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัว Q ตลอดเลยนะทุกคนแบบ สัญลักษณ์ปริศนาเต็มแผงเต็มกระดานก็คือกลายเป็น Q หมดเลย คือไม่คิดจะเป็นอย่างอื่นแล้วเอาง่ายๆฟรีเกมรอบแรกเราก็ได้มา 2,600 นะทุกคนแจมๆเลยเพิ่ม bet กันดีกว่าเพื่อน เข้าไวตอนแรกม้าม่วงคิดว่ามันจะไม่จ่ายแล้วนะทุกคนเกมใหม่เอาเรื่องนะ โอ้โห ใครเห็นเกมใหม่นี้นะก็ลองไปเล่นกันได้นะทุกคนก่อนที่มันจะปรับนะตอนนี้มันเหมือนจะได้เรื่องอยู่นะทุกคนนะ แจมอยู่เกมใหม่ค่าย PG ก๊อปอะเกมตีก๊อปอะ ถ้าใครนะเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงนะเกมใหม่นี่เลยที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคน ก่อนที่มันจะปรับนะ เอาเรื่องจริงๆคือแตกง่ายจัด ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่เกมใหม่ส่วนมากมันต้องแจกอย่างนี้แหละทุกคน แล้วก็ค่อยไปปรับเอาปะ คิดเหมือนกันกับม้าม่วงไหม <laughs> เจสวย
멋지네요.
คืออยากได้สัญลักษณ์ปริศนาแบบเต็มแผงเต็มกระดานไปเลยได้ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบตัวที่แพงที่สุดอะ อยากได้แบบนั้นเป็นไปได้ไหม <laughs> น่าจะแจ่มอยู่นะทุกคน แต่จริงๆเกมนี้คือทีเด็ดคือการเก็บสัญลักษณ์ปริศนาเลยนะทุกคนนะ คือยังไงถ้าเรายิ่งเก็บได้เยอะมันก็น่าจะแตกอยู่แล้วนะเพราะว่าคือสัญลักษณ์ปริศนายิ่งมีเยอะคูณมันก็ยิ่งเยอะไงใช่ปะล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมี3ตัวมันก็คูณ3ไงทุกคน เราต้องเก็บไอตัวสัญลักษณ์ปริศนานี่แหละคือดีที่สุดเลย ถึงจะมีสิทธิ์แตกนะเพื่อนๆไม่งั้นก็คงไม่แตกอู้มาอีก400เอ้ยคอปมาอีก360โอ้โหแตกได้แตกดีจริงๆโอ้ เราพกมา 1,500 ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ 3,000 กว่านะ รอบแรกมันเข้าฟรีเกมไวไงเอ้ยเข้าต่อเลยไหมล่ะเพื่อน รอดูเราเพิ่ม bet มาตอนแรกเรา bet 20ใช่ไหมทุกคนขึ้นมา 4,000 จาก 1,500 นี่เพิ่มมา bet 30เข้าไหมฟรีเกม มาไหมเพื่อนโบ๊ะปะโบ๊ะ ยังให้ลุ้นต่อนะ มาอีกไหมมาอีกไหมโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหไม่มานะทุกคน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูนะจะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรค่ายไหนนะทุกคนหรือว่า ทุนเท่าไหร่เบ็ดเท่าไหร่นะหรือว่าอยากให้เล่นสูตรไหนให้ดูหน่อยเงี้ยก็คอมเมนต์มาขอกันได้นะเลยนะทุกคนนะ แค่คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวม้าม่วงจะไปดูนะทุกคอมเมนต์แหละแล้วก็จะเอามาเล่นให้ดูนะทุกคนนะ ตามที่เพื่อนๆขอเลยเผื่อใครอยากดู ทุนเยอะอย่างนี้นะแต่แบบว่าเล่นเองไม่ได้ไงเดี๋ยวม้าม่วง จะจัดการให้เองนะทุกคนนะ เขาเรียกว่าตามความขอทุกคน ประมาณนั้นนะเอาใจแฟนคลับนิดนึง
잘했어요.
คือใครที่เพิ่งเข้ามาดูม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์นะทุกคนนะก็ คลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอสัก20ไลค์นะทุกคนนะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนั่นเองนะทุกคน
잘했어요.
คิวนี้จ่ายได้จ่ายดีจริงๆนะสังเกตไหมทุกคนคือสัญลักษณ์ปริศนา คือได้มาเยอะๆทีไรนะคือเปลี่ยนเป็นตัวคิวอย่างเดียวเลยนะคือกะจะไม่เป็นอย่างอื่นแล้ว วันนี้ได้แต่คิว เกมมันก็รูปแบบก็เข้าใจง่ายนะทุกคนปกติเลยไม่มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่มีแค่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ปริศนาเนี่ยเพื่อนๆแจ๋วอยู่อุ๊ยมาไหม scatter ต้องมาแล้วไหมช่องเหลือเยอะขนาดนี้ โบ๊ะมาเพื่อน เข้าแล้วนะทุกคน free game ไม้ที่2ของเรานะ bet 30 10หมุนไหม ตีกอล์ฟรอบนี้จะได้เท่าไหร่นะอุ้ยมาถึงก็สัญลักษณ์ปริศนาเต็ม ไปหมดนะทุกคนนะ7ตัวคูณ7เนี่ยโอ้มา10ว่ะ รอบนี้เป็นเลข10ว่ะทุกคนอุ้ยแล้วก็มาต่อเป็นอะไร ขอสวยๆอ่ะ อุ้ยตัวแพงทุกคนอุ้ย อู้
행운이에요.
combo โหดจัด <laughs> ช็อตนี้ช็อตเดียวนะทุกคนนะขึ้นมา 3,500 ทุกคน คือมันตัวแพงคือเป็นตัวโลโก้อะ คือเป็นตัวเจ้าของเกมเอาง่ายๆเป็นตัวผู้หญิงตีกอล์ฟอะทุกคน น่าจะแพงสุดแล้วแหละ คือมันเป็นรูปโปรไฟล์เกมเลยอะ โหอย่างโหดขึ้นมา 7,000 นะทุกคนตอนนี้ โอ้โห bet 30นี่คือหวานเจี๊ยบ
완전 멋있어요.
3หมุนสุดท้ายทุกคนมีอะไรดีๆให้เห็นอีกไหมอะ
멋져요.
คือช็อตแรกมามัน combo แบบสวยมากนะทุกคนนะสัญลักษณ์ปริศนาเต็มเลย ตอนนี้ก็น่าจะหมดไฟแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วอุ้ยใครบอกหมดไฟ อุ้ย โอ้โหแล้วคูณเท่าไหร่21ตัวอะไรอะเค ได้หมดเพื่อนช็อตนี้ยังไงมา 5,000 นะเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆนะทุกคน 5,000 โอ้ดูทรงจะได้เลิกนะทุกคนนะ อยู่ยังไงถ้ามาขนาดนี้ เท่าไหร่ใช่ไหม 5,000 ช็อตตัวเค 6,000 เอาดิทุกคนเอาเรื่องจัดเกมใหม่จากค่าย PG ว่ะ โคตรโหดโคตรอันตรายนะทุกคนนะ แบบนี้เขาเรียกว่าหวานเจี๊ยบ โอ้ เอาเรื่องไหมเพื่อนๆม้าม่วงพกทุนมา 1,500 เพื่อมาเล่นเกมใหม่นะคือมันจัดให้ม้าม่วง 13,000 กำไรแบบ10,000อะทุกคน10,000กว่าด้วยนะ โคตรโหดเกมใหม่จากค่าย VG นะเกมตีกอล์ฟไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะทุกคนก็ลองไปตามกันได้นะทุกคนก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ม้าม่วงด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์มาได้เลยนะส่วนใครอยากจะมาเล่นที่เดียวกับม้าม่วงนะเพื่อนก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยทุกคนสำหรับวันนี้ ม้าม่วงก็มารีวิวเกมใหม่โอเคได้กำไรแล้วก็คงพอแค่นี้นะทุกคนก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย